ตัด
มันต้องมีคนไม่กิน
ตัดไหมล่ะ
ว้าว โดนัท โดนัท
จะให้ตัดไหมล่ะคนละครึ่งชิ้น
พี่ไม่กิน พี่ไม่กินพี่ไม่กินคนนึงอ่ะมันหวานมันเกิน
จะกินคนละชิ้นหรือจะให้ตัดคนละครึ่งชิ้นคะ
คนละชิ้นดีไหม ว้าว ขอดำๆได้ไหม
ถ้าเทาเอาก็เอา
ดำๆอ่ะ
ถ้าคนละครึ่งชิ้นเนี่ยเราจะได้สี่
สี่สิบแปด
สี่สิบกว่าคน
ก็คือจะครึ่งแลบจะหมดแลบแล้วนะหมดแลบห้าสิบสองคน
ก็เผื่อใครไม่กินก็
ก็ ก็
เอาพี่ไม่กิน
เบิ้ลไป
พี่ไม่กิน
มาตัดให้
มีรสอะไรมั่งอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็อร่อยนี่มี อ่า อะไรโรยอ่ะ
รู้แล้วรู้
ตัดเลยนะ
ชำแหละชำแหละแล้วนะ
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
แล้วก็เผื่อถ้าใครอยากอีกครึ่งอันนะก็เออเดี๋ยวก็แล้วแต่เขาเออ
ใช่ ก็เผื่อเขาอยากกินหลายรสเนาะ
เผื่อใครไม่กินก็ ปรากฏว่ากินเต็มอันนั่นแหละแต่กินหลายรส
<laughs> จ้ะ
แต่อันนี้ครึ่งหนึ่งนะครึ่ง
ก็คือป้านี่เอง
นี่กะให้กินทั่วถึงนะคะไม่ใช่กินกินทุกรส
อ่าอ่านอ่าอ่านตัดไปเถอะลูก ป้าได้หมด
หรือว่าอยากกินทุกรสต้องแบ่งสี่ไหมคะแบ่งสี่
ไม่ไม่ไม่แบ่งนะ สีชมพูก็สวยนะวันวันโอ้ยอะไรหล่นลูก
เศษลูกค่ะกินเลยค่ะใส่ปากเลยนะคะ
สีชมพู มันสวยมากทุกคนอันนี้อันอันนี้จากไหนคะอภินันทนาการจากไหน
หวาน เอ่อแอปเปิลใช่ไหมคะ
ของพี่
แต่ถ้าเกิดเขาจะแบบว่าเน้นปริมาณอ่ะเขาต้องไปซื้อแดดดี้โด
อ๋อ
แดดดี้โดมันนิ่มเหมือนกันแล้วถูกกว่า
อันนี้เครื่องพี่นุ้ยหนุ่ยนะเนี่ย โอ้น้องดำของป้าโดนตัดแล้ว
อ๋อนึกว่า นึกว่าป้าเทาไอ้นี่ยูทูบเบอร์
อะไรอยู่เปล่าว่า
ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ถ่ายคลิปเอา อันไหนที่แม่นั่นก็ปิดเสียง
อันนี้นะคะปาดมือ
มันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน ตัดต่อนะ
ป้าจะ <laughs> ยังไม่เชี่ยวชาญพี่หน่อยของเพื่อนเขาได้ตังค์แล้วป้ายังไม่ได้
ได้ลูกป้ารอได้ลูกทีเดียว
อ๋อ ถ้าปังนี่เอามาใช้นี่นะ
ได้ของเพื่อนได้ตังค์เท่าไหร่
ของเพื่อนเหรออ่ะ
เขาได้
แรกๆก็จะได้ประมาณอ่าสามพันก่อนเพราะว่ามันต้องให้ได้ร้อย
รายเดือนเหรอ
รายเดือน
โอ้เดือนละสามพันเหรอ
ร้อยให้ได้ร้อยดอลลาร์ก่อนไงเขาถึงจะจ่าย
โอ้โห
กี่วิวกี่ยอดวิวกี่แสนกี่ล้าน
เป็นล้านไหม
ยังยัง
ถ้าสามพัน
ให้ให้ได้วิวหนึ่งมันก็ได้หลายบาทอยู่นะ
อย่างคุณโจรอ่ะคลิปหนึ่งเขาได้เป็น
โอ้
ไม่แล้วป้าแล้วถ้าเกิดเราแบบนั่งดูของตัวเองไปเรื่อยๆเราจะได้
ล้านสอง
ไม่ได้เขาจะว่าคนบ้าอะไรนั่งดูของตัวเอง
ไหม เหมือนน้องวันอะน้องวันที่เป็นออทิสติกอะมันจะ
พี่ยูรู้
เพิ่มยอดไง
ดูคลิปตัวเเองแบบซ้ำอยู่นั่นแหละ
ไม่ก็ว่า
คลิปลิฟลิฟ
เขาจะรู้ไหมว่าเรา
ถ้าไม่ต้องคนละเส้นเน็ตคนละเส้น
หรอ
ถ้าเน็ตเส้นเดียวกันนะเอาปิดเลยค่ะ
ปิดแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอดำๆหนึ่งอันเลย
ได้
วันวัน มันคืออะไรอะโดนัทคริสคริส
วันก็นึกว่า หลานหลานที่เป็นออทิสติกอะต้องได้แน่ๆเพราะว่ามันชอบดูอะไรซ้ำ
คลิปตัวเองอะนะ คลิปตัวเองน้องผ่านกดหรือยังอะ ได้กินแล้วทุกคนอร่อยมากดำดำ
ๆกิน
อืม
ทีละครึ่งชิ้นกินเต็มชิ้นเดี๋ยวมันอ้วนนะคะ
อืม ไม่เป็นไรไม่ถือ ถ้าคนอ้วนไม่กินเหรอ
พี่แอนพี่แอนพี่แอนเรียนมา พี่แอน
มันเจ้าของเครื่องนะ อร่อยค่ะขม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 หวานหวาน แสดงว่าอิ่มแล้วตักแล้วหนึ่ง จบไว้ อร่อยมากทุกคน อร่อยมากเลย มีคนแอบเปิดแล้ว เอาสีอะไรสีชมพูไหมวัยรุ่น อืมอร่อยมากอืมเดี๋ยวนี้ก่อน อร่อยอร่อยอร่อยทุกคนทุกคน